ฮะ แล้วมาทำอะไรฮะแล้วมาทำอะไรแล้วมาสนุกไหมมาเที่ยวฮะ แล้วมาเที่ยวสนุกไหมครับ ฮะ แล้วมาสนุกไหมมาเที่ยวเนี่ย ฮะ เอานั่นไหมไปฝั่งนู้นอีกเปล่า ไปเดินกลางสนามไหม กลางสนามไปไหม มา หรือลาอยากกินน้ำลาหิวน้ำบ่ ลาหิวน้ำบ่ แป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึง มากินน้ำมา โอ้เพิ่นหิวน้ำอีหลี อ่ะ กินแหละเออกิน อืม คนก็กินหมาก็กิน กินกินแค่นั้นบ่ ฮะ คือกินหลายแท้ ฮะ สิกินหลายแท้น่ะกินอีกเร็วๆ เห็นไหมกินอีกไหมน้ำน่ะ มากินน้ำอีกเร็วๆฮะ กิน
สเก็ตบอร์ดเต้นขึ้นไปแล้วเต้นขึ้นไปเต้น
โอ้ย แม่จะไปเต้นแอโรบิกนำเขาแล้วน่ะ บ่กินแล้วเนาะเทถิ่มเด้ เออเดี๋ยวยังกินอีกซะ เออ ไป ไปแม่ไปนู่นแล้วไปดูพี่เขาเล่นสเก็ตบอร์ดไป อืม เวลา มาเร็วเร็ว ไหวไหมนั่นไหวเปล่า เหนื่อยแล้วมั้งนี่ฮะ กลับไหมแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> หนุนแม่ไปนู่นแล้วนั่นแม่ไปนู่นแล้ว เอ้า พอแล้วคุยกันจริงจังอีหลีตัวนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ยศาลหลักเมือง ไหว้ศาลหลักเมืองแลนด์มาร์คย่างอย่างเดียวบ่สนไผ อืม เดี๋ยวเศร้าไล่กันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดเพลงลิขสิทธิ์ ยากอีก เดี๋ยวพบกันใหม่